กราบสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะขอรับมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยในวันนี้ก็มีพระดีๆเป็นพระเครื่องในกระแสเป็นพระเครื่องในตำนาน ที่เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะครับนั่นก็คือพระหางหมากรุ่นที่1พระหางหมากรุ่นที่1อย่างที่ทุกท่านจะได้เห็น อยู่ในมือนี้นั้นเป็นพระหางหมากที่รุ่นชุดที่ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านได้ไปบูชาทำบุญมากับพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานในเมื่อครั้งสมัยที่พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้พุทธาภิเษกเสร็จใหม่ๆนะฮะเมื่อ ปี 2533 นะฮะพระหางหมากรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุง ท่านได้จัดทำได้จัดสร้างขึ้นมาจากคำหมากนะฮะแล้วก็หางหมากของพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเองซึ่งคำหมากและหางหมากนี้ได้ผ่านพิธีได้ผ่านการอธิษฐานจิตมาทุกคำหมาก นะฮะท่านใช้เวลาเก็บ3เดือนนะฮะ3เดือนก็คือตลอด1พรรษาพอครบ3เดือนแล้วสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันก็เลยมีพระพุทธบัญชาให้พ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้ ทำ จัดสร้างเป็นพระขึ้นมานะฮะนั่นก็คือพระหางหมากรุ่นที่1อย่างที่ทุกท่านจะเห็นอยู่ในมือนี้พระหางหมากรุ่นที่1เนี้ยพุทธาภิเษกเมื่อวันที่24เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2533นะฮะ พระหางหมากรุ่นหนึ่งที่ทุกท่านจะเห็นอยู่ ในมือของพ่อพราหมณ์นี้นั้นเป็นพระ หางหมากรุ่นที่อาเฮียท่านผู้ใหญ่ใจดีไปบูชาตรงมาจากหลวงพ่อในสมัยตอนที่พุทธาภิเษกเสร็จใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งาน แล้วก็ไม่เคยผ่านมือใครนะฮะสภาพเดิมๆแกะจากถุงร้อยองค์นะฮะแกะจากลังใหญ่แล้วแกะจากถุงร้อยองค์มาใส่ ในกล่อง แบบนี้นะฮะสภาพสมบูรณ์ 100% เต็มนะฮะถ้าเกิดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดนะฮะสนใจพระหางหมากรุ่นที่1อยากจะเก็บเอาไว้ในครอบครองอยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่สักการะเป็นที่บูชาเป็นทรัพย์สมบัติเป็นคลังสมบัติของท่านในภายภาคหน้าก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ID Line เมธ8847นะฮะ MEAD 8847นะฮะพระหางหมากรุ่นที่1รุ่นนี้นั้นเป็น พระหางหมากที่ถือได้ว่าในภายภาคหน้าตอนที่เกิดสงครามนิวเคลียร์จะเป็นพระหางหมากที่ได้รับความนิยมเป็นที่กล่าวขานถามหากันมากที่สุดนะฮะในยุคนั้นนะซึ่งณขณะนี้เรื่องสถานการณ์สงคราม ก็ไม่เป็นที่น่าไว้วางใจนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะเป็น ส่วนหนึ่งในตำนานนะฮะนั่นก็คือการมีพระหางหมากรุ่นที่1เอาไว้ในครอบครัวเพื่อเป็นกรุเป็นคลังสมบัติก็ อะไรมาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะพระหางหมากรุ่นหนึ่งรุ่นนี้นั้นเป็นพระที่ เด่นในเรื่องของด้านบูนะฮะ พุทธคุณครบเครื่องทุกด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยสงครามนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาด นะป้องกันภัยจากมนุษย์และอมนุษย์นะป้องกันและทำลายคุณไสยนะคุณผีเดรัจฉานวิชาอาถรรพ์ทั้งหลาย นะแล้วก็เป็นเมตตามหานิยมเป็นมหาลาภนะเจรจาเป็นที่จับใจ พุทธคุณครบเครื่องในทุกๆด้าน นะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยานเนี่ยท่านได้ตรัสเอาไว้นะได้พูดเอาไว้ในหลายๆ ครั้งหลายๆครานะฮะว่าพระหางหมากรุ่นพระหางหมากของท่านเนี่ยเป็นพระที่ในภายภาคหน้านั้น จะมีราคาที่สูงในยุคสงครามนิวเคลียร์นะฮะ พระหางหมากของท่านหนึ่งองค์หลวงพ่อบอกว่าจะสร้าง พระอุโบสถสำเร็จได้หนึ่งหลังนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูป เคารพรูปบูชาของหลวงพ่อมหาลาภนะฮะหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาจับประทับนั่งนะฮะเป็นปางหลวงพ่อโสธรนะด้านข้างจะเป็นยันอุณาโลมนะฮะด้านหลังก็จะเป็นรูป ของพ่อ นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะประทับนั่งในพัดยศนะฮะ นี่สภาพแบบเดิมๆเลยนะฮะไม่เคยผ่านการใช้งานและไม่เคยผ่านมือใครอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะรับประกันพระแท้ 1,000,000%นะฮะและที่สำคัญก็คือไม่เคยผ่านมือใคร 1,000,000%เช่นเดียวกันก็คือไม่เคยผ่านการมีเจ้าของมาก่อนนะครับท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้นะฮะที่ ID Line MEAD เมธ8847นะครับภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก MEAD เมธ8847พระหางหมากรุ่นที่1นะพระกันรังสีนิวเคลียร์และก็พุทธคุณครบเครื่องทั้งบูบุญในทุกๆด้านนะครับอะไรมาสอบถามได้ครับที่เมธ8847 MEAD 8847นะครับผมสวัสดีครับ